สวัสดีครับทุกชมทาง YouTube สุวิทย์บุญสิริพันธ์นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ ลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาติดตามภาพบรรยากาศงาน วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวัน เฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษานะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปติดตามชมได้เลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับของ งานวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ที่หน้าลีการ์เด้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงค่ำเนี่ย จะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ก็ได้มีการจัดการ ทำบุญตักบาตรนะครับ ส่วนรูปที่ตรงนี้นะครับ ก็คือวงดนตรีของโรงเรียนเทศบาลเอกสามัคคีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับกำลังถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานนะครับคู่กับอาจารย์หงสุไกรนะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นสีสัน บรรยากาศนะครับ ทุกคนสวยหล่อมากๆเลยนะครับผม ครับ ขณะนี้นะครับเวลา 16:54 นาทีนะครับ ขณะนี้นะครับผมประชาชน ข้าราชการนะครับ ก็เดินทางมา ต่างเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเพื่อจะมา เพื่อมีหัวจิตหัวใจเดียวกันนะครับ ก็คือการมาร่วมแสดงความจงรักภักดีนะครับ ต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็บรรยากาศนะฮะที่จุดตรงนี้นะครับก็คือจุด ลงทะเบียนสำหรับ การวางพานพุ่มนะฮะ ที่บริเวณ โทโนมาร์เก็ตเซ็นทาราโฮเทลหาดใหญ่นะฮะ อันนี้คือสภาพบรรยากาศของนาฬิกาเด้นนะครับ หลังจากที่เมื่อ ตะกี้นะครับผมฝนตกนะฮะ แต่ก็ เห็นว่าตอนนี้นะครับผมมีข้าราชการเริ่มเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ขณะนี้เขากำลังเตรียมเวทีนะครับ เตรียมที่จะเล่นดนตรีไทยแล้วนะฮะ ครับสำหรับพิธีกรในงานวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยกำลัง เตรียมตัวกันอยู่เลยนะฮะนั่นก็คือพี่ตองนะครับ ซึ่งเป็นพิธีกรขาประจำในเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ กับกรมพลนิรันดร์พุทธนะฮะ ตอนนี้โอ้โหเตรียมความพร้อมเลยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับที่ตรงนี้ก็คือเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับ การเล่นดนตรีนะฮะ ซึ่งเป็นกิจกรรมเบื้องต้นนะครับผม ครับ ขณะนี้นะครับเวลา 5:10 น.นะฮะ ก็บรรยากาศก็ เต็มไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะ ข้าราชการหลายคนก็ กำลังทยอยมา ตำรวจเห็นเมื่อกี้เดินมานะฮะส่วนตรงนี้นะครับผมสนุกสนานกันมากเลยนะครับผมสำหรับผู้บริหารคณะครูนะครับ ที่วันนี้เนี่ย มาถ่ายรูป นะครับผมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะฮะ มีผู้บริหารมาแล้วนะครับ คนหนึ่ง นะครับ ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพิธีกรประจำงานนี้นะครับผมก็คือพี่ตองศิษรานุแสนศรีครับสวัสดีครับพี่ตอง
สวัสดีครับเป็นไงคะวันนี้เราอยู่ในพิธีนะคะถวายเครื่องสักการะและวางพานธูปนะคะสำหรับวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ
ครับอยากถามพี่ตองหน่อยนะครับว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างครับผม
ตอนนี้นะคะพสกนิกรนะคะชาวนครหาดใหญ่นะคะพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะก็ทยอยกันมานะคะพร้อมที่จะรอนะคะวางพานธูปนะคะแล้วก็ประกอบพิธีไปพร้อมๆกับทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับผม พี่ตองรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้เนี่ยได้มาเป็นพิธีกรประจำงานนี้ครับผม
ก็เป็นความปลื้มปิติยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะได้แสดงความจงรักภักดีนะคะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับผมก็มีความรู้สึกยินดีเช่นกันนะครับที่วันนี้เนี่ยได้มาร่วม ในพระราชพิธีนี้ในพิธีนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ตองด้วยนะครับผมมากครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมก็จะขอมาสรุปคลิปประจำวันนี้นะครับว่าวันนี้จากการที่ผมเนี่ยได้มา ลงพื้นที่ที่ลีการ์เด้นเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับสำหรับงาน กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่จัดขึ้นมานะครับผมกับผมก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจนะครับ ที่กระผมได้ทำหน้าที่ประสบนิกรชาวไทยคนหนึ่งนะครับที่ได้มามีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่านทรงทำงานเพื่อประชาชนนะครับผม ในงานเนี่ยผมก็ทำให้ ผมได้รู้นะครับว่า พวกเราคนไทยรักในหลวงมากแค่ไหนนะครับผม ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่อง YouTube สุภวิทย์บุญศิริพันธ์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หฤทัยเรามีธงชัยขวัญใจชาติ